ชายไม่ไร้แชมป์ คาร์โล อันเชล็อตติ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงานเกรียนฟุตบอลด้วยนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่สร้างปรากฏการณ์หักปากกาเซียนแบบสุดๆสำหรับ Everton ในฤดูกาลนี้ที่มีการปรับทีมแบบชุดใหญ่คว้านักเตะระดับชั้นนำมาร่วมทีมถึง 3 คนทั้งฮาเมส โรดริเกซจากเรอัลมาดริด อาลันจากนาโปลี และอับดุลไล ดูกูเร่จากวัตฟอร์ดบวกกับนักเตะเดิมที่มีพรสวรรค์และพร้อมเจียระไนให้พวกเขาเป็นยอดแข้งได้ในอนาคตและมันเห็นผลอย่างทันตาหลังผ่านบอลลีกไปเพียง 5 เกม ท้อฟฟี่ผงาดนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกชนะ 4 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุดสามารถเก็บแต้มได้กับการเจอคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูลทั้งหมดคงให้เครดิตใครไม่ได้นอกจากคาร์โล อันเชล็อตติบรมกุนซือชาวอิตาลีที่เข้ามาจับงานกับทีมได้เพียงแค่ 10 เดือนแต่สามารถพาทีมรองจากเมอร์ซี่ไซด์มาไกลได้ถึงขนาดนี้แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อันเช่เข้ามายกระดับสโมสรที่เขาคุมทีมเพราะเขาเองก็เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วอันเช่เริ่มต้นงานกุนซือด้วยการคุมเรเจียนาพาทีมจากลีกรองขึ้นสู่เซเรียอาได้สำเร็จก่อนที่จะไปถูกชะตากับปาม่าและได้ย้ายไปกุมบังเหียนที่นั่นในฐานะบอสดาวรุ่งเขาเริ่มด้วยการดึงนักเตะฝีเท้าดีอย่างเอนันเครสโป ดิลิยองตูรามและเอริโกเคียซ่าเข้ามาสู่ทีมผนึกกำลังกับปราการหลังพันแกร่งอย่างเนสเตอร์เซนซินีและนายด่านระดับ wonderkid อย่างจารุจิบุฟฟอนพาจัลโลบลูจบด้วยการเป็นรองแชมป์ลีกตามหลังทีมแชมป์อย่างยูเวนตุสเพียง 2 คะแนนจากนั้นก็อยู่กับทีมต่ออีก 1 ปีก่อนที่จะได้ย้ายไปสู่สโมสรที่ใหญ่กว่าอย่างยูเวนตุสแต่ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะซีซั่นแรกที่พี่แจ้ได้คุมทัพม้าลายจบลงด้วยการพาทีมจบเพียงรองแชมป์แพ้ลาซิโอไป 1 คะแนนจากการแพ้นัดสุดท้ายให้กับเปรูจาชวดคัมปิโอนาโตแบบสุดเจ็บปวดถึงแม้เขาจะสามารถประเดิมแชมป์แรกในชีวิตการเป็นกุนซือของเขาได้ถ้วยอินเตอร์โตโต้คัพในปี 1999 ฤดูกาลที่ 2 กุนซือหนุ่มได้โอกาสแก้ตัวแต่สุดท้ายก็จบแบบเดิมเมื่อพลาดแชมป์ให้กับทีมจากกรุงโรมอีกครั้งคราวนี้เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นแดงเลือดหมูเบียงโคเดรี่จบในบทบาทพระรองปล่อยให้พระเอกอย่างอาร์เอสโรมาได้เถลิงบัลลังก์แชมป์และสุดท้ายชีวิตอันเช่ที่ตูรินก็จบลงหลังจากแยกทางกับทีมเก่าได้ 3 เดือนอันเชล็อตติก็ได้งานที่ท้าทายอีกครั้งโดยการคุมทีมสโมสรที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานอย่างเอซีมิลานที่เวลานั้นเพิ่งแยกทางกับฟาติเตริมบอสชาวตุรกีไปไม่นานอันเช่สามารถต่อยอดได้ดีและเข็นทีมจนจบท็อป 4 ได้สำเร็จในฤดูกาลที่ 2 ซีซั่น 2002-2003 กุนซือชาวอิตาลีได้จับงานแบบเต็มๆและเริ่มต้นทุ่มทุนสร้างด้วยการคว้านักเตะฝีเท้าเกรด A มาร่วมทีมและตั้งแต่อเลสซานโดเนตตา คาเรนเซดอฟ มาตินลาวเซน ดาริโอซิมิช ยอนดาวโทมัสซัน ริวัลโด และเลโอนาร์โดรวมพลังกับแข้งเดิมอย่างเปาโล มาดินี อังเดร เชฟเชนโกพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ฤดูกาลได้สำเร็จ หลังจากนั้นอันเช่ก็ประกาศศักดาเป็นยอดกุนซือระดับโลกทั้งการปั้นแข้งระดับเทพอย่างมากมายอย่างเช่นกาก้า อันเดรีย ปิโล และเจนาโร กัตตูโซ พาทีมไล่ล่าแชมป์ระดับเมเจอร์มาประดับตู้โชว์สโมสรมากกว่า 8 รายการตลอด 8 ซีซั่นที่ซานซิโร่ จากนั้นอันเช่ก็ได้ลองงานนอกประเทศเป็นครั้งแรกกับสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งอังกฤษอย่างเชลซีที่ฤดูกาล 2008-2009 พวกเขาปลดสโคลารี่กลางคันใช้โค้ชรักษาการถึง 2 คนมาคราวนี้สิงห์บลูเล็งเห็นประสบการณ์และความสามารถของอันเชล็อตติและไว้วางใจให้เขามาปลุกสิงโตสีน้ำเงินให้ตื่นขึ้นอีกครั้งที่พรีเมียร์ลีกอันเช่ไม่ได้เสริมอะไรมากมายในปีแรกแต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงคลาสที่ไม่ธรรมดาโดยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันทีที่ประเดิมในฤดูกาลแรกแถมยังมีอีก 2 ถ้วยติดมืออย่างคอมมูนิตี้ชิลด์และ FA ครับปีที่ 2 อันเช่ไม่สามารถต่อยอดความสำเร็จได้เชลซีพลาดทุกแชมป์ที่ลงแข่งขันในฤดูกาลนั้นนำมาสู่การโบกมือลาไปหลังจากจบฤดูกาล 2010-2011 ชีพจรลงเท้าอันเชล็อตติคราวนี้พาเขาไปที่ฝรั่งเศสกับยักษ์ตนใหม่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเจ้าของทีมและเมื่อนาเซอร์เอลคาเลฟีสามารถซื้อสโมสรได้สำเร็จเดือนธันวาคมเขาก็ปลดนายเก่าอย่างกอมบูอาเร่และหันไปดึงอันเชล็อตติเข้ามาแทนเป็นอีกครั้งที่เขาเลือกจะรับงานเผือกร้อนจบซีซั่นแรกด้วยการเป็นรองแชมป์และฤดูกาลถัดมาเม็ดเงินมหาศาลถูกมอบให้กับอันเช่เสริมทัพขนาดใหญ่เขาไปได้แข้งระดับสตาร์มากมายโดยเฉพาะซลาตันอิบราฮิโมวิชและเตียโกซินวาจากทีมเก่าอย่างเอซีมิลานรวมถึงยังมีแข้งเกรด A มากมายที่ตบเท้าเข้าสู่ทีมไม่เว้นแม้แต่เดวิดเบคแฮมและเม็ดเงินเหล่านั้นก็พาทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ 9 ปีแต่สุดท้ายเขาก็ต้องจากทีมไปอยู่ดีเพราะผลงานของเขานั้นถูกตาต้องใจยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดอันเช่บินสู่สเปนคุมสโมสรมหาอำนาจหมดเงินเสริมทัพไปกว่า 175 ล้านยูโรโดยเฉพาะการกระชากเกเรตเบลมาจากสเปอร์ด้วยค่าตัวสถิติโลกเวลานั้นและเพียงปีแรกเขาก็พาทีมกลับมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปีบวกกับแชมป์โกปาเดลเรย์อีก1ถ้วยแต่น่าเสียดายที่แชมป์ลาลิก้าหลุดจากมือของพวกเขาไปอยู่กับทีมอริร่วมเมืองอย่างแอตเลติโกมาดริดซีซั่นถัดมาอันเช่คว้าฮาเมสโรดริเกซโทนี่โครสมาร่วมทีมและเป็นอีกครั้งที่มันจบไม่สวยเขาไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์สำคัญได้นอกจากรายการแชมป์ชนแชมป์อย่างยูฟ่าซุปเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเป็นอันต้องแยกทางกับสโมสรอีกครั้งหลังคุมทีมได้เพียงแค่2ปีบาเยิร์นมิวนิกคือสโมสรที่น้อมรับอันเช่เพื่อไปรับงานกุมบังเหียนทีมหลังจากนั้นและมันก็เริ่มต้นเหมือนอย่างที่เคยกุนซือเลี่ยนพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในทันทีจากบุนเดสลีกาและเดเอฟเบโพคาลแต่เมื่อเข้าสู่ปีที่ 2 บัลลังก์ของเขาก็เริ่มสั่นคลอนเมื่อเปิดหัวในบอลยุโรปด้วยการแพ้เปแอสเช 0-3 แถมปัญหาภายในก็คาราคาซังทำให้ต้องแยกทางกันทั้งที่เพิ่งเข้าสู่เดือนกันยายนเท่านั้นเองอันเชล็อตติพักงานไป1ปีก่อนจะได้กลับมารับงานอีกครั้งกับทีมในอิตาลีคราวนี้เป็นนาโปลีที่คิดการใหญ่จะพาทีมคว้าแชมป์ลีกให้จงได้หลังจากที่ทีมเพิ่งสูญเสียซารี่ไปให้กับเชลซีแต่ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของนาโปลีและยูเวนตุสนั้นยังห่างไกลกันอีกเยอะอันเช่พาทีมจบรองแชมป์ตามหลังยูเวนตุสถึง11คะแนนและต้องแยกทางกันไปหลังผ่านไปแค่ฤดูกาลเดียวปัจจุบันอันเช่เข้ามารับงานเอฟเวอร์ตันซึ่งทิศทางเวลานี้กำอยู่ในเส้นทางที่ดีการต่อสู้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยอันเช่ขึ้นชื่อว่าคุมทีมใดก็มักจะได้แชมป์เป็นส่วนใหญ่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเอเวอร์ตันอาจจะได้รับ trophy แรกในรอบหลายปีเร็วๆนี้ก็เป็นได้ ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ